มากินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ
ได้แก่ ศรัทธาวิริยะสติ
ก้อยกุ้งย่างเนาะ
สมาธิปัญญา
แซ่บๆตัวใหญ่ๆผักไทยนะคะผักแพรวใบบัวบก
ศรัทธาต้องให้เสมอกับปัญญา
ผักชีลา
วิริยะต้องให้เสมอกับสมาธิ
ว เนาะสะระแหน่หลังสวนผักหลังสวนข้าวเหนียวหุงร้อนๆมาจ้า
โดยมีสติเป็นตัวควบคุม หลวงพ่อคูณพยายามอธิบาย พระหนุ่มได้แต่นั่งมองอย่างเด็กๆ
หิวหิวหิว
เพราะไม่เข้าใจ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมามามากินข้าวด้วยกันนะคะ ฝรั่งน้อยงอมงอมเบี้ยวอีบยอมกินอย่างนี้ทอดไส้กรอกกับข้าวเหนียวฮ้อนๆให้ ไอ้ก้มสิแต่แม่มาม่ากินเท่าที่กินได้ลูกไม่กินเลยไม่ได้
น้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่ไหน นั่นไงน้ำหนูเทีย อืม มันตัวร้อนอยู่เลยนะ
Maar ik voel koud.
เนี่ยกินข้าวจะได้มีแรง เก้าต้องไปดื่มนมร้อนๆไหมอะ ตัวร้อนแต่ว่าหนาวสะบั้นนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ไอเอสมาเดี๋ยวกันดูลึกๆนะแบ๊กจ้ะ สงสัยได้ไปหาหมอตอนเย็น อื ม
Ga ik vandaag naar de dokter?
ยาอิบเยฟูโสมดแซนอืม ผักแพรวพี่น้องค่ะห่อด้วย
Maar ik voel koud.
อือมาตัวก็เริ่มรุ่มลงเย็นแล้วนะ
En je zegt dat ik warm voel, hè?
อืม
Ik voel gewoon koud.
อืม เอาข้าวใส่ปากด้วย อืม อืมหอมผักแพรว ก้อยกุ้ง ผักแพรว ข้าวทอง ผักชีลาวพี่น้องค่ะ
Mama,
อือฮึ
dat is moeilijk om de rest en dat in te slikken.
อย่าค่อยๆกินบ่แบ้เลย
Ja, ik snap dat zoiets.
อย่าสองสามฮับก็ยังดีกว่าไม่กิน อืม
Oh, daar zijn dingen in mijn glas.
อือหือ
Er zijn kleine dingetjes in mijn glas.
อืม บอกเลยว่า เกลยายจ๋ากินไม่ทัน ใบบัวบก อืม กินน้อยๆแต่กินทีละน้อย ค่อยๆกินสามสี่คำก็ยังดี อืม หอมผักชี ก็เลยแมว ผักชีลาว อยากกินข้าวเหนียวกุ้ง
Chuchu,
อืม
Chuchu.
ทิชชู่อืมทอดไส้กรอกให้ฝรั่งน้อยอุ้ย ฮาวิทมามากินข้าวอยู่กินข้าวเปล่าไหมอยู่ไม่กินอยู่ไม่มีแรงเหรอลูก
Ik weet.
อืมมาคอแข็งใส่ซะเนาะวันนี้เนาะอืมอารมณ์เสียด้วยเนาะ
Maar
อืมกินข้าวอีกปั้นนึงกินข้าวเปล่าก็ได้ไม่ได้มีแรง
ik denk dat ik weet waarom ik overgeef.
บอลุ่ม
Door een zacht eten.
งั้นไปกินขนมปังยูบอกว่ากินนุ่มๆแล้วจะอ้วกอ่ะ
Ik ga gewoon nog een Actimel gaan drinken.
เนี่ย
Ik ga, ik ga naar de garage. Sorry, mama.
กินไม่ได้ <laughs> โอเคลูก
Goed hoor.
ไม่เป็นไรหรอกกินไม่ได้จะอ้วกเอาดื่มนมอืมแซ่บนะเนี่ยก้อยกุ้งย่างอืมข้าวเหนียวหุงแบบรีบอยากกินก็จะแฉะหน่อยนึงอร่อยทำดีๆแล้วกินช้าๆอย่ารีบๆอืมไม่กินยาอีกรอบไหม
Mama, ik drink ook niet snel.
อือหือ
Ik doe gewoon Actimel in mijn kaken in.
อ่ะ
Dat is wat ik alleen doe.
ก็ยังดีกินนมได้อยู่
Maar waar is de...
อือหือ
Waar is de medicijn?
อืมมาม่ากินข้าวก่อนรอก่อน
Kun je zeggen waar het is?
นั้นหมดแล้วมาม่าจะหยิบอันอื่นให้รอก่อนลูก
Oké.
อืม ซื้อตะวักจ้ะ รอ อยู่อยู่ข้างบนอยู่หลับไหม
Hm.
อยู่ทำอะไรข้างบนอ่ะ อืม
Wel geslapen, maar dan ben ik wakker geworden.
อืม เล่นเกมอ่ะ
Niet de hele tijd.
พักผ่อนนะลูก
Nee, niet de hele tijd. Dat ik wel het meeste van mijn tijd geslapen heb.
อืม
Maar ik was wel wakker geworden door iets.
อือหือ
En dan, als ik wakker word, dan voel ik gewoon meer pijn aan mijn lichaam. En als ik wakker word, voel ik meer pijn aan mijn lichaam.
อืม เจ็บกระดูกกระเดี่ยวไปครับ อืมแซ่บพี่น้อง ผักแพรว กินฉุนผักแพรวแล้วก็ ใบข้าวทอง อืม เล็มใบบัวบกอยู่นะ ใบแก่มันนะคะ อืม ได้อยู่ แทนก้อยกุ้ง ฝอย อืมเผ็ดกำลังดี ว่า พวกสะระแหน่พวกขาวทองเขาก็จะมีกลิ่นฉุนของเขา อืม ก้อยผงลาบสำเร็จแต่ยายจ๋าหยอดน้ำปลาร้า มะนาวพริกผงเพิ่มนะคะ แซ่บ อืม ก้อยกุ้งเนี่ยได้กินผักแพรว เขาก็จะฟิน อืมหรือได้กินก้อยกุ้งขนาดแท้ แล้วแต่คนมักเนาะ ปลูกไม่ทันอะไรได้เก็บกินแล้วนะคะ อืม แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวนั่งกินต่อนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเจ้า มีแหงก้อยกุ้งผักแพรว ยอดผักขาวทองจ้า